แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับนะฮะ ก็บริเวณ บ่อน้ำพุร้อนนะครับโป่งพระบาทนะฮะ ก็นี้จะจะมีจุดเช็คอินนะฮะจุดถ่ายรูป นะฮักนะฮักนะครับสบายดีที่ น้ำพุร้อนโป่งพระบาทนะครับ ก็มาเช็คอินมาถ่ายรูป งามๆมุมงามๆมุมสวยๆเลยนะครับ และก็ตรงด้านนี้นะฮะที่ท่านเห็นอยู่นี่นะจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ น้ำพุร้อนโป่งพระบาทก็คือเกี่ยวกับรายละเอียดข้อมูล การท่องเที่ยวนะครับ ที่ น้ำพุร้อนโป่งพระบาทนี้ นะครับข้อมูลการติดต่อข้อมูลการอยากจะสอบถามข้อมูลใดๆก็ที่นี้ได้เลยนะ และก็ ตอนนี้ครับผมมาถึงบ้านน้ำพุร้อนนะครับบริเวณน้ำพุร้อน เรียบร้อยแล้วนะครับ จะพาท่านไปชมบ่อน้ำพุร้อนนะ ของที่นี่นะครับ วันนี้นะฮะอุณหภูมิ ของบ่อน้ำร้อนที่นี่ จะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส นะครับ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ก็ ถือเขาว่าก็ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ตรงบ่อตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าเราเราเดินไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ บ่อน้ำพุร้อนนะครับ ก็กำลังอุ่นๆร้อนๆเลยนะฮะ เป็นน้ำร้อนจากใต้ดินนะฮะที่ได้รับการพัฒนาเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อย่างเต็มรูปแบบแล้วตอนนี้นะฮะ นะครับ อ๋อครับ อันนี้ทาง อ่าอ่าครับ ตอนนี้นะฮะ ถือว่ายังเจ้าอยู่เนาะ ยังบ่มีปริมาณกันหลายเตื้อแต่ก็ว่ามี พี่น้องนะครับอยู่เชียงรายแล้วครับ
เจ้าสวัสดีค่ะอยู่เชียงรายเจ้าจ้า
อยู่เชียงรายนี่แหละ วันนี้มาแอล
มาแจน้ำพุร้อน
แจกน้ำพุร้อนล่ะ
ค่ะ
เคยมาก็ครับนี่
อ๋อมาค่ะเพราะว่ามันปวดปวดขา
มันปวดล่ะปวดขาแล้วปวดน่องอย่างนี้ล่ะ
เจ้าปวดหลังปวดขาอยู่เจ้าก็เลยมาเจ
อ๋อมากี่ครั้งละ
หลายครั้งแล้วเจ้า
หลายครั้งละมาประจำเลยล่ะ
เจ้า
แล้วมันดีกันฮะปวดขาปวดน่องเนี่ย
เจ้าเจ้ามันมันคลาย
มันบรรบรรเทาลงได้
มันคลายแล้วทำให้เรารับดีเจ้า
น่ารับดีนะ
จ้ะ
นะครับ ใจอย่างเดียวบ่อาบแล้ววันนี้
<laughs> ยังยังมาอาบแต่เจ้า
<laughs> ยังมาเตื้อ
เอาเจไว้ก่อน
โอ้อันนี้กำลังกำลังเพลิดเพลินครับป้าเป้าเนาะครับเนาะ เป็นไงครับลำก็ครับเป้าครับ
<laughs> มะพร้าวเจน้ำพุร้อนก็อร่อยค่ะ
อ๋อเป็นมะพร้าวอ่อน
เจ้าเจ้ามีผลไม้หลายอย่าง
มีมีมีร้านอยู่ด้านหน้านะครับเนาะ
ใช่ค่ะมีบริการอยู่ตั้งหน้าเลยค่ะ
เออ ครับ ตอนนี้พี่พี่กำลังทำทำงานอยู่แล้วฮะ
ขอโทษนะเจ้า เจ้าพี่เป็นพนักงาน
จะทำความสะอาดอยู่เจ้าปัดใหญ่
อ๋อครับ ปกติเปิดกี่โมงครับที่นี่
ที่นี่ก็ประมาณเปิดประมาณแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเจ้า
แปดโมงเช้าล่ะ ถึงหกโมงเย็นแล้วครับ
เจ้า ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าจะอยากจะมาแจกข้าวเลยก็ ตรงนี้มีเลยเจ้าหกโมงก็มาได้ละสองโมงท่านเจ้า
อ๋อหมายความว่า
เขาจะออกมาธรรมชาติเจ้า
ติดติดติด
แต่ตรงนี้ต้องรอเก้าโมงก่อน
ติดแจน้ำห้อนล่ะ
เจ้าแจกข้าว
ติดเจท่านี่มาได้ตลอด
ได้ท่านตลอดประมาณประมาณประมาณหกโมงเจ้า
กี่โมงก็ได้ เปิดมีปิดประตูปิดอย่างก็แบบนี้ล่ะ
มีอยู่เจ้าแต่เขาก็เปิดเข้ามาอยู่เจ้า
เปิดเข้ามาอยู่
มันไม่ได้ล็อกเจ้า
มันได้ล็อกนะฮะ
เจ้า
แต่ว่าถ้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 าตรงนี้ถ้าตรงนี้จะต้องมา
ธรรมชาติกับน้ำมันจะออกมาเอง ตรงนี้ต้องรอเก้าโมงเจ้าน้ำจะมาเจ้า
ต้องเก้าโมงนะฮะ ตอนนี้ผมมาเก้าโมงแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เปิดกำลังทำความสะอาดอยู่
มีขนมทำความสะอาดแล้วก็ปัดยักย้าย
นะครับ ปัดยักใย ห้องน้ำที่นี่ก็สะอาดสะอาดนะครับเนาะ
เชิญ เจ้าเชิญมาแอลได้เลยเจ้า
ครับตะกี้ไปดูห้องน้ำแล้วโอ้โหเยี่ยมอ่องเลยนะฮะ
เจ้า
ครับ
มีพนักงานอยู่นี่สี่คนเจ้าดูแล
มี มีดูแลอยู่นี่สี่คนล่ะ
เจ้าเจ้า
เปิดเปิดมีนวดแผนไทยแล้วมีอย่างแหมก็
มีหนวดแผนไทยแล้วก็แช่เท้าแล้วก็แช่ตัวในห้องห้างเจ้า
แช่ตัวห้องไหน
ในห้องห้างเจ้า
ห้องนี้ล่ะ
เข้าไปแอลในห้างเลยเจ้า
อ๋อแช่ตัวนี่เปิดคิดจะเลย
คนเดียวห้าสิบบาทเนี่ยต่อห้องเจ้าสองคนกับแปดสิบบาทเจ้า
ต่อห้อง คนเดียวห้าสิบบาทแจกแจกกี่ชั่วโมง
เจ้า แจกมาสามสิบสี่สิบนาทีเจ้า
สามสิบสี่สิบนาทีได้เลยครับแจกทั้งตัวเลยล่ะ
เจ้า เจ้า แช่ทั้งตัวเจ้าอาบน้ำ
อาบน้ำล่ะ
อาบน้ำแช่ตัวในห้างเลยคัดตัวอย่างในห้างเลยเจ้าเป็นส่วนตัว้เจ้า
โอ ครับเป็นเครื่องตัวก็
เจ้าเป็นส่วนตัวเป็นห้องไข่ห้องมันเจ้า
พอส่วนตัวส่วนตัวแล้วห้องแถวของมันห้าสิบบาทเนาะ
เจ้า เจ้าห้าสิบบาท
อ่าครับ
ต่อคนเจ้าถ้าเข้าสองคนก็แปดสิบถ้าเข้าสามคนต่อห้องก็ร้อยซาวเจ้า
ครับอืมดีเลยนะฮะ
สนใจก็ไม่แอลได้เจ้า
กลับมาแอลได้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นบริเวณแจเท้าตัวนี้กี่องศาเนี่ยที่แจเท้านี่
อันนี้ประมาณสี่ห้าสิบองศาเจ้ามันมีสามระดับเจ้า
มี
ความอุ่นตรงคุณเจ้านี่จะห้อนมาเลย
ถ้าอุ่นๆคือเด็กๆเข้าไปแจมาเล่นได้
ได้เลยเจ้าละออนก็ลงได้เจ้า
นะแต่ตรงนี้มันต้องเน้นผู้ใหญ่น้อยเพราะว่าจะห้อนน้อยนะครับเนาะ
เจ้า เจ้ามันตามระดับเจ้า
ข้างล่างข้างล่าง
แต่ถ้าไปอาบติดน้ำพุได้ก็นะ
ถ้า ถ้าอ่านในห้องนี่ปักได้
ปรับได้ล่ะปรับได้ล่ะ
แต่แต่ ปรับอุณหภูมิได้แต่ใด
โอเค
เจ้า
โอเคนะครับ
แล้วแต่เขาจะปรับน้ำเจ้า
อันนี้หกสิบ
อ๋อ
เจ้า
ตอนนี้ลวกใครบ่ได้เนาะขนาดนี้เนาะตรงนี้เนาะ
ลวกไข่นี่ก็จะไปลวกต้องพุ่นเจ้า
ลวกลวกด้านโน้น
ต้องพุ่นเจ้า
อ๋อ
นี่ มีสองเจ้า
นี่
ครับ
หรือว่าในห้องเจ้า
ครับผม
ไข่นี่จะมี
นี่
ได้ไปกินไปเตอร์
เป็นอย่างอ่ะ
แต่เมื่อน้อย
อ๋อนี่ก็เป็นข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้ให้เรารับทราบนะครับ ว่าถ้าจะมาแอลตรงนี้แล้ว มันจะเป็นจะแอลได้ตรงใดของนะฮะ ก็จะมี รูปอนุสาวรีย์ของอัน ไดโนเสาร์กันนี่
เจ้า
<laughs> ไดโนเสาร์อยู่ตัวนะฮะ มีตี ออกกำลังกายนะครับกลางแจ้งนะฮะ ตรงโน้นจะเป็นบ่ออาบ นะครับบ่ออาบ นี่ก็คือเป็นบ่อน้ำร้อนแล้วครับเนาะ น้ำพุร้อนโป่งพระบาทนะครับ ตอนนี้มาพาท่านมาชม เต็มอิ่มเลยนะฮะเพื่อที่จะเป็นช่อยหรือว่าเป็นทางเลือกที่ตัดสินใจมารักษาสุขภาพที่นี่ได้นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นน้ำพุร้อนที่สวยงามเลยนะฮะ แต่ถ้าจะต้มไข่เปิ่นบอกว่าอย่าอยู่ทางนู้นนะครับจะมีบ่อต้มไข่ตัว แต่ตอนนี้ผมพาท่านมาดู สุมาแล้วครับนะ ตรงบริเวณที่เปิ่นให้บริการ อาบน้ำ จะเป็นอาบน้ำแบบราคาแบบประหยัดนะครับ <laughs> เปิ่นบอกว่า สามบาทต่อท่านนะฮะ ในการอาบน้ำ นะฮะ ก็บำรุงได้นะครับให้บริการให้บำรุงตอนนี้มี พี่น้องก็มาอาบน้ำอยู่หนึ่งท่านด้วยกันนะครับ ค่าบำรุงสามบาทนะครับ แล้วก็จะมีคำแนะนำ ในการอาบน้ำตรงนี้ตัวนะครับ ว่าจะต้องปฏิบัติตาม ข้อแนะนำจะได้พ่องนะครับบางอย่างเช่นผู้ที่มีโรคประจำตัว ละอ่อนที่อายุต่ำกว่าสิบปี นะฮะ แล้วก็วิธีการลงแช่น้ำจะลดแช่ได้ประมาณต่อใดนะครับเช่นว่าบ่เกินสามสิบนาทีนะถ้าเกินกว่านั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับเนาะ นี่จะเป็นห้องน้ำห้องท่านะครับ วันนี้ผมเองก็ผู้รีวิวก็จะจะแจเต้าตัวนะครับ แล้วก็จะ ใช้บริการอาบน้ำตัว ห้าสิบบาท ตอนนั้น ต่อสี่สิบนาที แต่ตอนนี้ผมมาดูพาท่านมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้บริการละนะเพราะว่าผมก็มีปัญหาสุขภาพอยู่ ตอนนี้อายุนักเข้าละเข้าสวละ สูงวัยละ ก็จะมีโรคปวดข้อปวดเท้า ปวดน่องปวดขาอยู่ ดังนั้นวันนี้ก็ลองมา บำบัด โรคภัยไข้เจ็บ โรคปวดข้อปวดเท้าตัวนี้กันดีกว่านะฮะ
น้ำเย็นยังให้เขาคนมาเลยนะ เอามาเจ้าคนนั้นเดี๋ยวจะยกหม้อลงมาว่างตั้งให้ถึงให้แล้วก็เอาน้ำเย็นใส่ในแก้วแล้วก็เอาไข่ใส่ในนั้นเจ็ดนาทีแล้วก็ เอามาล้างเลย
ก็น้ำพุร้อนกำลังร้อนเลยนะฮะ
ไปเอาเซ็นเลยเจ้า
ตรงนี้จะเป็นจุดแช่เท้านะครับ สำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆ เพราะว่าตรงนี้จะจะแบบอุ่นๆนะฮะบ่ถึงกับร้อนนะครับ นะครับน้ำบ่ร้อนตอนใดนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมีพี่น้องนะครับมาใช้บริการ หลายคนอยู่นะฮะ แล้วก็ทีนี้ มีท่านหนึ่งนะครับ มาจากไหนครับ
มาจากเชียงรายเลยเจ้า
ที่บ้านอยู่เชียงรายแล้วครับ
เจ้าดีแต่ว่าก็มาแช่แล้วกันมาได้แต่แต่รู้สึกว่าตรงนั้นมันจะร้อนไปหน่อยนะเจ้า
ครับ
แต่วันนี้วันนี้ก็เลยมาปรับแช่ตรงนี้แล้วก็หายปวดเท้าเลยนะเจ้าพอดี
ตอนนี้จะอุ่นๆล่ะ
วันนี้อันนี้จะอุ่นๆเจ้า
ก็ดูกัน
แล้วเพคนเหนือบอกมาแช่ก็เจ้า
เดี๋ยวเพจคนเหนือก็กำลังจะแจ้อยู่นะฮะ
แช่แช่
วันนี้เพจคนเหนือจะอาบตัวเนี่ย อาบตรงห้อง ตรงพุ่นห้าสิบบาท
แต่ห้องคนไทยก็ได้นะคนไทยเนี่ย
ได้ได้ได้ นะครับ ก็เดี๋ยว
ไปแก้ผ้าเลยนะไม่ได้จะได้แบบไปเลย
ให้ทายทั่วๆไป
เออ
นะครับเดี๋ยวไปดูห้องบนตัว ว่าเป็นมีห้องอาบจะได้ห้องนะครับจะได้
ไทย
เขาจะได้ถ่ายให้ ถ่ายทอดเรื่องราวจะอีได้ให้กับ ผู้สนใจเนาะที่อยากมารักษาสุขภาพ ได้ทดลองตัว
วันนี้วันนี้วันนี้มาวันที่สองแล้วนะเจ้า
เอาวันวันที่สองแล้วล่ะ
รู้สึก รู้สึกว่าปวดส้นเท้าจะหายไปเลยนะเจ้า
บรรเทาไปเลย
ดีขึ้นนะเจ้า
นะครับ นะฮะปวดส้นเท้าปวดอย่างนี้นะฮะ
แล้วต้องแช่ไปที่จะรู้สึกมันมีความสุขขนาดเลยเจ้า
โอเคครับ
หายปวดหน่องตัว
หายปวดน่องตัวเนาะ
ดีขึ้นเจ้า
นะฮะ ก็เป็นบริเวณแจเท้า ตื้นๆนะฮะ น้องๆหนูๆก็
อันนี้มันก็ไม่ค่อยฮ้อนไปเลย
น้องๆหนูๆเด็กๆก็มาเล่นได้นะครับ ทางผู้ใหญ่ก็ได้นะครับแต่แต่ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่อุณหภูมิที่บ่สูงเกินนะฮะอุ่นๆนะฮะ แต่ถ้าทางปูนทางศาลาพวกนี้เหมาะสำหรับ
ได้ฮ้อนแต่ว่าได้ฮ้อนไปหน่อย
คนใหญ่นะฮะเพราะว่าอุณหภูมิก็สี่สิบห้าสิบอะตะปุ่นนะ
ได้ฮ้อน
อาจจะร้อนน้อยนะครับ
แช่ได้อยู่แต่ว่า
แต่ตอนนี้ เอามา แช่ น้ำอุ่นๆก่อนนะครับตอนที่เราจะไปแช่น้ำร้อนๆนะครับเนาะ นี่นะครับ ดีขึ้นก็ครับ
รู้สึกดีขึ้นเจ้าหายปวดเท้าเลยเจ้า
หายปวดเท้าแล้ว
วันนี้มาวันที่สองแล้วเจ้า
วันที่สองแล้วนะครับ อ่ะเรามาแช่เท้ากันก่อนเนาะ
อ่าแช่เท้ากัน